สวัสดีครับ ผมนาย Chainarong คงพล รหัสนักศึกษา หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เก้า นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายการบ้านครั้งที่ หนึ่ง นะครับ ของวิชา Object Oriented Software Engineering Lab นะครับ จากโจทย์ของการบ้านในครั้งนี้นะครับ ก็คือให้ทำการเขียนโปรแกรมจำลองการถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ โดยมีคลาสหลักก็คือตัว เอ ที เอ็ม แล้วก็ Bank Account นะครับ แล้วก็คลาส main นะครับ ก็จะเป็นคลาสจัดการเป็นแบบว่าคลาสกระบวนการหลักนะควบคุมหลักนะครับ เราจะมาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ในคลาส main นะครับ ผมก็จะมีตัว method main นะครับก็คือ method หลัก แล้วก็ method check all digit นะครับ เป็น method สำหรับเอาตัว string นะครับ มาเช็คว่าตัว character ภายใน string ทุกตัวเนี่ย มันคือตัวเลขใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เนี่ย ก็ให้ return false ถ้าใช่ก็ return true นะครับ โดยใช้หลักการของการ loop เอานะครับ แล้วก็ method อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ display menu เป็น method สำหรับโชว์เมนูให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกว่าจะใช้เมนูไหนของตู้ เอ ที เอ็ม นะจำลองว่าประมาณนี้ครับ แล้วก็ class เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะมี method เอ ที เอ็ม ก็คือเป็น constructor นะครับ เมื่อ object ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา ชื่อว่า account แล้วก็เก็บเป็น array list นะครับ เพื่อที่จะรองรับการขยายในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในที่นี้อาจจะเป็น array ธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็ method ที่สองนะครับ ก็คือ add account ก็คือสำหรับการเพิ่ม account เข้าไปในระบบตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ก็คือ authenticate method ที่สาม authenticate นะครับ ก็คือสำหรับยืนยันหมายเลขบัญชีแล้วก็รหัสผ่านนะครับว่ามีอยู่จริงแล้วก็ตรงกันนะครับ ถ้ามีอยู่จริงแล้วก็หมายเลขบัญชีและรหัสผ่านเนี่ยมัน match กัน ก็จะ return ตัว account คืนกลับไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีอยู่จริง มันก็จะ return null ออกไปนะครับ แล้วก็ bank account นะครับ bank account เนี่ยก็มี method ที่ชื่อว่า bank account ที่เป็น constructor นะครับ ก็คือทำการ initial ค่าเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น account ไอ ดี account name password นั่นแหละ แล้วก็ balance แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ method Get account ไอ ดี get account name get password get ต่างๆ เพื่อสำหรับรับ เพื่อที่จะดึงค่านะครับจากตัว property ของ class นะครับ แล้วก็ ดึงค่า property ของตัว object นั้นๆนะครับ ของ account ต่างๆ แล้วก็ method อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ method withdraw ก็คือ method การถอนเงิน ซึ่งเราก็จะมี if อยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับตรวจสอบว่าเงินที่ต้องการจะถอนเนี่ยต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็เงินที่ต้องการจะถอนเนี่ยต้องน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับ จำนวนเงินที่มีอยู่ ก็จะทำการถอนได้โดยที่ เงินในบัญชีนะครับ ก็จะถูกลบด้วยเงินที่ต้องการจะถอน เมื่อทำการถอนเสร็จก็จะแจ้ง ให้ผู้ใช้ทราบแล้วก็ ว่าได้ทำการถอนไปเท่าไหร่ แล้วก็ยอดเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็บอกว่าไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะกลับมาใน class main นะครับ มาใน method main ก็คือ method หลักของเรานะครับ ใน step ในขั้นตอนแรกก่อนเนี่ย ก่อนอื่นเลยแล้วก่อนอื่นก่อนทำอะไรเลย แล้วก็สร้าง object เอ ที เอ็ม ขึ้นมานะครับ เมื่อสร้าง object เอ ที เอ็ม ขึ้นมาปุ๊บ ใน step แรกนะครับ เราก็จะทำการ initial ค่า account ก่อนเลย โดยจากโจทย์นะครับ ก็คือให้ initial ค่าสูงสุดได้ไม่เกิน ห้า account นะครับ ผมเลยนั้นผมก็เลยจะมี loop while นะครับสำหรับการ เช็ค ค่าที่รับเข้ามานะครับ หากค่าเนี่ยมันยังไม่เป็นไปตามที่ กำหนด ก็จะให้ติดอยู่ใน loop while เนี่ยจนกว่าค่าเนี่ยจะถูกต้องนะครับ ก็คือให้ทำการ ส่งพิมพ์นะค่าตัวเลข จำนวน account ที่ต้องการจะ initial ค่านะครับ เมื่อรับมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบว่าตัวอักษรทุกตัวเนี่ยใช่ตัวเลขหรือเปล่า ถ้าถูกถ้ามันใช่เนี่ยเราก็จะทำการแปลงเป็น int อ่าแปลงจาก string เป็น int ก่อน แล้วก็ตรวจสอบว่ามัน int เนี่ยมากกว่า ห้า หรือเปล่า ถ้ามันมากกว่า ห้าเนี่ย เราก็จะให้ผู้ใช้ในกรอกใหม่ แล้วก็แจ้งเตือนกลับไปด้วยนะครับ ว่า มันสามารถสูงสุดได้แค่ ห้า account นะครับ หลังจากนั้นถ้ามันผ่าน สอง เงื่อนไขมาแล้วนะครับ ก็จะให้ เบรก ออกจาก loop while แล้วก็ผ่านเข้าสู่ step ที่ สอง ทำการระบุค่า detail ของ account ต่างๆ โดยการระบุค่าแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็จะมี loop while เนี่ยสำหรับเช็คอยู่ทุกค่าเลยเพื่อป้องกันไม่ให้โปรแกรมเนี่ยเกิด error แล้วก็ข้อมูลเนี่ยตรงเป็นตามที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Account ไอ ดี นะครับ ซึ่งต้องเป็นหมายเลขตัวเลข สิบสาม หลัก ผมก็จะมีเช็คเหมือนว่าต้องเป็นความยาว สิบสาม ตัวอักษรนะ แล้วก็ต้องเป็นตัวเลขทั้งหมดนะ อะไรเงี้ยครับ Account name ก็เช็คว่าจะต้องมีความยาวไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษร รหัสผ่านต้องมีความยาว สี่ ตัวอักษร แล้วก็เป็นตัวเลขทั้งหมด หรือแม้กระทั่งตัวจำนวนเงินนะครับ ก็คือ อ่าจะต้องเป็นตัวเลขทั้งหมด แล้วก็จะต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือ อ่าตั้งเช็คตามโจทย์ที่กำหนดนะครับ หลังจากผ่านเงื่อนไขทั้งหมดมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ method add account ของตัว เอ ที เอ็ม object เพื่อที่จะให้ทำการ add account เนี่ย เพื่อจะเอา account เนี่ยไปเก็บไว้ในตัว object เอ ที เอ็ม แล้วก็ทำการวนลูปอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะครบว่าเราได้ใส่ไว้กี่ใส่ตัวเลขค่าเริ่มต้นอะที่ initial เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากเราเสร็จตรง step สองนะครับ เราก็จะเป็น step ที่สามก็คือจะเป็น loop ของกระบวนการทำงานหลักแล้วทีนี้ ก็คือ loop แรกนะครับ จะเป็น loop สำหรับการรอรับค่าหมายเลขบัญชี แล้วก็รหัสผ่าน ซึ่งตรงนี้เราจะไม่มีการเช็คความถูกต้องหรือว่า pattern นะครับ เปรียบเสมือนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้อง ถ้าเราต้องการจะใช้เนี่ย เราต้องใช้หมายเลขอะไร รหัสผ่านอะไร โดยเราจะทำการตรวจสอบอย่างเดียวนะครับ โดยใช้ method เอ ที เอ็ม authenticate นะครับ แล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีกับรหัสผ่านไปนะครับ สมมุติถ้ามัน match กันแล้วมีอยู่จริงเนี่ย มันก็จะ return ตัว account กลับมา ถ้าไม่มีก็จะเป็น null นะครับ แล้วก็มาเช็ค if ว่าถ้ามันมีเนี่ยก็ทำต่อ ถ้าไม่มีนะครับ ก็จะให้ปริ้นออกไปบอกว่า ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ แล้วก็ปลดลองอีกครั้งนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่ loop เหมือนเดิม แต่สมมุติถ้ามันยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับเราก็จะเข้ามาอีก loop หนึ่งอ่าอันนี้ผมตั้งไว้เพราะอ่า loop เมนูนะครับ แล้วก็ทำการโชว์เมนูเลย ถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จ account มีจริง display เมนูนะครับ ก็คือตามนี้ว่าไม่ เอ ที เอ็ม Computer ธัญบุรีแบงค์นะครับ Account ไอ ดี อะไร แล้วก็เมนู Service นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ก็คือเช็คจำนวน สอง ก็คือถอน แล้วก็ สาม ก็คือออก อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็จะทำการรับค่านะครับ แล้วก็มีการ มีการเช็คว่าที่รับมาเนี่ยมันใช่ digit หรือว่าตัวเลขหรือเปล่า เพื่อป้องกันไม่ให้ error แล้วก็หลังจากที่รับมาแล้วว่าเอ้ยมันเป็นตัวเลขนะครับ เราก็จะทำการ fetch int แล้วก็ switch ใช้ switch case ตรวจสอบว่าคือเลขอะไร สมมติถ้าหนึ่งเนี่ยก็แสดงจำนวนเงิน สองนะครับ ก็คือให้ทำการเข้าสู่ระบบการถอนเงิน ซึ่งการถอนเงินเนี่ยก็จะมีการเช็ค if อีกว่าจำนวนเงินที่เข้ามานะครับ ใช้ตัวเลขทั้งหมดหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็ให้ทำการถอนตามจำนวนเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามเนี่ยก็ออกนะครับ ก็ขึ้นบอกว่า thank you แล้วก็ break loop อ่าเมนู loop ออกไป เพื่อที่จะออกจาก loop while ตัวนี้ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือ ใส่ตัวเลขที่ไม่ใช่หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะบอกว่า choice เนี่ย invalid หรือว่า choice ไม่ถูกต้องให้เลือก choice ใหม่ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูโปรแกรมกันนะครับ อ่ะ step ที่หนึ่งนะครับนะ enter จำนวน account ที่จะ initial ครั้งแรกนะครับ ในที่นี้ผมขอเป็นสักสาม account แล้วกัน account ผมจะเอาแบบง่ายๆนะครับ สมมุติอ่าเดี๋ยวผมจะลงทดสอบดูก่อน ผมใส่มั่วๆ มีหกตัวอักษร มันก็จะวอนอ่าฟ้องขึ้นมาว่าไม่ใช่สิบสามตัวอักษรอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเร็วๆนะครับ อ่าอ่าใส่ไม่ถูกด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ account name ผมจะขอจำลองนะครับ เอาเป็นไวๆนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะนาน password ผมขอเป็นหนึ่งนะครับ อ่า เงินไป account ที่สองเนี่ย ผมจะขอเป็นเลขสองทั้งหมดนะ account ที่สามอ่ะเมื่อเราใส่ค่าครบนะครับ เราก็จะเข้าตรงเข้าสู่ว่า เอ ที เอ็ม Computer ธัญบุรีแบงค์อ่าหรือก็คือ step ที่สามตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น loop แล้วครับ ทีนี้สมมุติว่าผมใส่หมายเลขบัญชีมั่ว รหัสผ่านอะไรก็ไม่รู้ มันก็จะบอกว่า authentication authentication fail นะครับอ่าสมมติผมต้องการเข้าบัญชีหมายเลขตรงอ่าสองนี้นะครับ ก็คือเลขสองสิบสามตัวนะครับ แล้วก็ password สองสี่ตัวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะ แล้วก็มันจะมีนะครับหนึ่ง สอง สาม สมมุติผมหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันก็จะ บอกว่าจำนวนเงินคงเหลือนะครับ สองหมื่น สมมุติผมกดหมายเลขสอง enter มันก็จะให้ระบุจำนวนเงินที่จะถอน สมมุติผมต้องการถอนสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่า มันก็จะบอกว่ายอดเงินคงเหลือในห้าพัน ยอดเหลือ ห้าพัน จริงไหม ก็ลองกดหนึ่งแล้ว enter ดู อ่า เหลือ ห้าพัน จริงๆ แล้วสมมติถ้าผมกดเลขสามปุ๊บ มันก็จะเอา thank you แล้วก็ออกรอรับ หมายเลขบัญชีใหม่นะครับ อ่า ผมขอเข้า หนึ่ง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 มาแล้วกัน ปึ๊บ รหัสผ่าน แล้วผมลองเช็คจำนวนเงิน อ่า มีอยู่ หนึ่งหมื่น ผมถอนหมด ผมขอถอนเงิน ออกหมดเลย หนึ่งหมื่น บาท อ่า สมมติผมถอนเกิน ผมถอน หนึ่งแสน ผมถอน หนึ่งแสน นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า invalid amount of ตึ๊ดๆ นั่นคือเงินไม่พอให้ถอนครับ ให้ใส่ใหม่ ถอน หนึ่งหมื่น อ่า แล้วก็บอกยอดเหลือศูนย์ เช็คยอดสิ ยอดเหลือศูนย์ครับ แล้วก็กดสามเพื่อออกนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะปิดโปรแกรมนะครับ ก็ Ctrl C แบบปกติ ปุ๊บ มันจะเขียนบอกว่า the program is closed นะครับ แล้วก็จบการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็ผมขอจบ การ อธิบายนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับ